เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนอื่นก็ขออนุโมทนา ในกุศลจิตนาความตั้งใจของญาติโยมทุกท่าน ที่ได้ตั้งใจ รักษาศีลแปด ในวันพระ เมื่อวานที่ผ่านมานะก็ เป็นกิจกรรมที่เราทำร่วมกัน ในวันพระ ในช่วงเข้าพรรษานี้ นะก็ การ ปฏิบัติธรรม ก็อาศัยศีลเป็นเบื้องต้น นะเพื่อชำระกายวาจาของเราให้ สะอาด ให้เรียบร้อยให้ดีงาม ชำระวาจา ให้เป็นปกติ เมื่อกายวาจาเรียบร้อยดีงาม การ ที่จะทำให้ใจสงบเป็นสมาธิก็ทำได้ง่ายขึ้น นะเป็นปัจจัยเป็นอุปการะแก่กันและกัน ฉะนั้นการที่เราได้รักษาศีล ไม่ว่าจะเป็นศีลห้าหรือศีลแปด ก็ตาม นะก็ถือได้ว่า เป็นการฝึกหัดปฏิบัตินั่นเอง นะเมื่อเรา จะต้อง ปฏิบัติหน้าที่ทำงานทำการกันต่อไปก็ จะได้ลาศีลกันเนาะใน เช้าวันนี้ ขอให้ทุกท่านได้ตั้งใจ กล่าวคำสมาทานศีลห้าพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวระมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ อทินนาทานา เวระมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สมาธิยามิ สีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย สัพพโรควินิมุตโต สัพพสันตาปวัชชิโต สัพพเวรมติกันโตนิพุโตจะตุวังภวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสนิจังวุธา ปัจจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พะลัง